วันนี้อากาศดีนะครับ24 องศา กำลังขับรถไปช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ ครับนะครับนานๆได้ขับรถชิลๆแบบนี้บ้างอะไรบ้าง บรรยากาศสบายๆ เรารักกรุงเทพอยากให้กรุงเทพ อากาศ 24 องศาตลอดไปแล้วก็แดดออกน้อยๆอย่างนี้ จะทำให้ ประชาชนคนไทยตัวขาวขึ้น <laughs> ไม่ต้องไปใช้ครีม whitening อะไรทั้งนั้น ถ้าแดดประมาณนี้นะครับวันนี้อากาศดีถือว่าเลิกดีที่ได้เปิดหลังคาบ้างไม่ได้เปิดมาเป็นปีแล้วตอนนี้เราจะถึงหน้าช่อง7แล้วนะครับ นี่ช่อง7สนามเป้า เฮ้ยไม่ใช่นะมันช่อง5นี่ช่อง7นะฮะ ถึงแล้ว หมอชิดติดจอ ดูแล้วติดใจ นี่ต้องแลกบัตรนะฮะมาช่อง7ต้องรับบัตรแบบนี้ผ่านเข้าออก สวัสดีครับพี่ วันนี้อากาศดีพี่ เลี้ยวมาช่อง7นะครับ เวลามาช่อง7ก็จะต้องมีการตรวจ อาวุธก่อนนี่ เป็นเจ้าหน้าที่ ทำการตรวจอาวุธ พบระเบิดไหมครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ เห็นไหมฮะมาช่อง7ครับช่อง7จะต้องตรวจ หาวัตถุระเบิดก่อนนี่แจ๋งไหม โอเคนี่เรามาถึงที่แล้วนะฮะหน้าช่อง7จอดตรงนี้เลย สุดยอดครับเดี๋ยวเข้าไปอัดรายการหมอชิดติดจอกันเดี๋ยวตามผมมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้พี่เอจอดให้นะพี่เอครับพี่เอกุญแจพี่เอไม่ต้องปิด นะ เปิดไปเลยจะปิดกระจก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหมอชิดติดจอ เดินตามผมเข้าไปเลยนะ ไป นี่มีเจอ มาขอถ่ายรูปด้วยแต่เช้าเลย ตอนนี้เรา